อืม ตัดก็ตัดยายดูนะยาย อันตัดก็ตัด ให้พักพวกมาช่วยตัด วันนี้ได้สิบโลอ่ะ ทั้งสองปลาเนี่ยได้สิบโล เนี่ยปลากระดีปั่นแล้วรอตัด ปลากระดีนี่น่าจะทำไอ้นั่นให้เขาอะ หมักแบบไปให้เขาไปตากอะ มันสุดตัวสวยเนาะ
อืม
เพราะว่าเมื่อเช้ารู้สึกว่ามันจะเป็น ตัวขาวๆอ่ะเยอะ ปลาปลาอะไรกระดีอะไรนะ
นี่นาง
ฮะ
ก็ดีนะ
กระดีนาง
อืม
แล้วก็ตัวดำๆเรียกกระดีอะไรอ่ะ
หม้อ
มึงเข้าในช่อง YouTube กันนะเนี่ย เรื่องจะได้ดังไปด้วยกันดังในทางที่ดีหรือที่เสียก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะเปิดโรงงานทำปลาร้าแล้วจ้ะน้ำลงเนี่ย จะหาซื้อ สั่งเกลือ ที่สกลก็สั่งเขาสั่งให้ให้กุมแบบหมักเกลือนะไม่ไม่ต้องปรุงเพราะที่ตอนที่ทำไปให้ยายอ่ะ เราทำยังไม่เป็นนะเนาะ อร่อยมั่งเปรี้ยวมั่งที่เปรี้ยวนี่คือสาเหตุ
ลำเขาที่ว่าเขาขายอ่ะ
ใช่ไหม
มันเปรี้ยวมันเขาเขาบดไง
ใช่ ไม่ใช่ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเอาลำสีน้ำสีสีสีออกสีเหลืองทองอ่ะ
มันเป็นลำแป้งถ้าข้าวเยอะอะเขาผสมข้าวเอ้ยข้าวเยอะอะปลายข้าวพวกอะไรเยอะมันจะเปรี้ยว
เหรอ
เอาปลาหมักก็ดีนะ หมักเกลืออย่างเดียวอะ
อืม
ตัดหัวตัดหัว
ถ้ารู้จักคนบนเขาอะเนาะ ทางไงไปทางนครไทยเนี่ย ไปทางเลยเนี่ยเขาซื้อเด้อ แต่ปีนี้น้ำท่วมเขาจะซื้อแล้วปะ
ไม่รู้
น้ำท่วมทั่วถึง
บางทีคนก็ขี้เกียจหา หาว่าเราที่เกียจจริง
แต่เขาหาได้แค่เอายอไปยกตามไม่ แต่บนเขามันจะมีปลาเหรอวะ
ๆไม่เยอะเหมือนเราหรอก
เออ นี่คือปลาหมักเกลือ ปลาสี่โลเกลือหนึ่งโล และลำอีกหนึ่งโล สูตรนี้เขาบอกอร่อยแน่ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ